ว่าให้ตายหมู่ว่าให้นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องบวกอย่างนี้ถึงจะมา ที่เออมามาโหในป้อมเลยจะโหดุเดือดไปไหน
I swear to protect it till my last breath.
โอ้โห รอดตายมาได้ยังกดผิด อันติไม่ได้อีกแล้ว <laughs> เออ
มันไปช่วยใช่ไหม
โหใจไม่ถึงเลยป่า ว่าให้ตายหมู่ว่าให้นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องบวกอย่างนี้ ถึงจะมา เออ
มันจะไปเดินยิงแล้ว
เขาเป็นแท้งไงก็เลยไปแท้งให้เขาตัวน้อย
เห็นไปเดินกลับ ว่าจะไม่ดูที่มันเดินมาที
ๆเดินมาตุยเดินมาตุย เดินมาตุย
ยาก
เดินมาตุย เดินมาตุย
ด้วย
โดนอีกอะโดนอีกอะมาก็โดนอีกอะ นี่ <laughs> ขู่เขาไว้เยอะ จุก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  โอ้ยมามาตาม ไปลูกไป ไป อุ้ยสุดไปไหมอ่ะ มันไปไหนล่ะ ไม่รอด
เห็นหลังไปละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามามา มาซี่มาซี่ เออมามาโหในป้อมเลยจะโหดดุเดือดไปไหน ฮะ ออกไปลูกออกออก
แล้วมันโดนแย่งแล้ว
อยากจะมาแก้แค้น
ไม่รอ
เอาเอาลูกเอาเออเขายิงป้อมกันเราเอาคน
ตีป้อมนะ
โอ้โห